ประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ ก็วันศุกร์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าดัชนีเนี่ยปิดที่ระดับสูงสุดของวันนะคะ แต่ยังต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นก็คือ EMA 5 นะคะ แล้วก็เครื่องมือส่วนใหญ่เนี่ยยังให้สัญญาณขายอย่างต่อเนื่องนะคะ มูลค่าการซื้อขายก็ลดลง เราก็มองเป็นเพียงแค่การ rebound เท่านั้นนะคะ เพราะกรอบการแกว่งตัวเนี่ยยังไม่สามารถทะลุ 1,300 ขึ้นไปได้ ก็ยังเป็นลักษณะของ sideway down อยู่นะคะแนวรับวันนี้จะอยู่ที่ 1272 กับ 1260 นะคะ ส่วนแนวต้านก็เป็นที่เดิมนะคะ ก็คือแนวต้านสำคัญของวันนี้ EMA 25 ที่ 1290 แล้วก็ถัดไปเป็นกรอบ downtrend ที่ 1,300 นะคะ Stock Pick ตัวแรกเป็น TCAP นะคะ ก็มีแนวโน้มจะ rebound เหมือนกันหลังจากที่ได้สัญญาณจาก RSI กับ Modify สัญญาณซื้อจาก RSI นะคะ ขณะที่ตัว Modified Stochastic เนี่ยอยู่ในเขต Oversold แล้วก็เริ่มวกตัวกลับขึ้นมาได้นะคะ ก็ถ้า rebound กลับขึ้นไปแนวต้านแรกจะอยู่บริเวณ 37 บาทนะคะ รับอยู่ที่ 34 บาท 75 แล้วก็ cut loss ที่ 34ถัดมาเป็น CPN นะคะ ตัวนี้จะเห็นว่าลักษณะของการสร้างฐานแล้วก็ราคาค่อยๆโค้งขึ้นมาโดยที่มี EMA ระยะสั้นเนี่ยพยุงราคาเอาไว้นะคะ แล้วก็มีสัญญาณซื้อขึ้นมาแล้วจาก RSI กับ Modify นะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้เวลาฟื้นตัวสำหรับ CPN นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 71 บาทสลึงนะคะ ต้าน 74.75 แล้วก็ cut loss ที่ 70 ค่ะ ถัดมาเป็นตัว MCOT นะคะ ตัวนี้ก็เหวี่ยงตัวขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ในกรอบลักษณะของ sideway นะคะ อิงทางบวกเล็กน้อยนะคะ ก็ตอนนี้กำลังทดสอบ high เดิมนะคะ แถวแถว 35 บาท ก็มีโอกาสที่จะทะลุผ่านขึ้นไปทำ high ใหม่ เพราะว่า indicator เนี่ยเริ่มกลับมาส่งสัญญาณซื้อเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่ายังมี upside อีกนะคะ ก็ถ้าวัดเป็นระดับขึ้นไปนะคะ เป็นช่วงเดียวกันเนี่ยจะได้แนวต้านประมาณ 38 บาทนะคะ รับ 34 บาทสลึง แล้วก็ cut loss ที่ 33.50 ตัวสุดท้ายเป็น Zifco นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการดีดขึ้นจาก EMA 75 วันนะคะ จนกระทั่งราคามาปิดที่ high ของวันนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูในกราฟ 60 นาทีเนี่ยจะเห็นแรงเหวี่ยงช่วงท้ายนะคะ ก็ถือว่าโมเมนตัมค่อนข้างดีนะคะ Zifco ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะ แนวต้านจะอยู่ที่ 5 บาท 45 นะคะ รับ 5 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 4 บาท 90 ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ